สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ วันนี้คุณครูมีคลิปจะให้นักเรียนดูนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ อีกครั้งลูก นักเรียนอยากรู้ไหมคะทำไมเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียว อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาดูคลิปทีนี้ในระหว่างที่ดูคลิปนะคะ อยากจะให้นักเรียนช่วยกันคิดไปด้วยว่า เหตุมันเกิดจากอะไร นะคะ เหตุมันเกิดจากอะไร และทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ และทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูคลิปกันก่อนค่ะ ที่สำคัญเวลาดูห้ามคุย
ได้ยินมาว่า ยังมีเด็กคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำผึ้งมาตามถนน แต่ตานั้นได้แหงนดูว่าวเพลินไป เท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลง น้ำผึ้งจึงได้หกตกอยู่ริมถนน แล้วเด็กนั้นจึงได้ลุกขึ้นเดินต่อไป ทีนี้ก็มีพวกเจ้ามดเจ้าแมลงวัน เมื่อได้กลิ่นน้ำผึ้งที่หก ก็พากันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้นเป็นอันมากด้วยกัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าจิ้งจกแอบมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันที่มากินน้ำผึ้ง ทีนี้ก็ยังมีเจ้าแมวมาแอบคอยตะครุบจิ้งจกที่มากินแมลงวัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าหมาวิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็ก ทีนี้เจ้าเด็กก็มาตีเอาหมาวิ่งไป ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าหมาของตัวขาหักวิ่งมา เด็กเจ้าของหมาก็ฉวยไม้มาตีเอาเด็กเจ้าของแมว ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของแมวก็ร้องให้พ่อมาช่วย ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ฉวยได้ไม้วิ่งลงมาตีเอาเด็กเจ้าของหมาหัวแตกวิ่งไป
นักเรียนนั่งให้ตรงลูกนั่งดีๆอย่านอนดู นั่งให้เรียบร้อยค่ะ นั่งดูดีๆครับซีต้า
ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าลูกของตัวหัวแตกวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของเด็กเจ้าของแมวล้มลง เมื่อลูกชายใหญ่ของพ่อเด็กเจ้าของแมวเห็นพ่อล้มลง ก็ฉวยได้ดาบวิ่งมาฟันเอาพ่อของเด็กเจ้าของหมาถูกที่แขน ไม้พลองก็หลุดจากมือลง แล้วก็ผละวิ่งไปบ้านเพื่อจะไปบอกกัน ก็พอน้องชายกับบุตรคนใหญ่ถือดาบ
เอาไว้ครั้งหน้า คุณตามาเล่านิทานสนุกๆให้พวกเราฟังอีกนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ดูแล้ว
ได้สิ
ฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมนำข้อคิดที่ได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
แค่นี้ก่อนฟังนิทานไปแล้วเมื่อกี้นักเรียนรู้ไหมว่าเหตุของเรื่องความวุ่นวายทะเลาะวิวาทกันเมื่อกี้มันเกิดจากอะไรลูก
น้ำผึ้งเดียว
เกิดจากน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง มันเป็นอะไรทำไมมันต้องวุ่นวายขนาดนี้คะ
มันแค่หก
มันแค่หกใช่ไหมคะ น้ำผึ้งมันแค่หกพอน้ำผึ้งหกลงมาแล้วเป็นไงต่อคะ
แล้วมดมันก็มา
มีทั้งมดแล้วก็มีทั้งอะไร
แมล
แมลงวันมากินน้ำผึ้งเสร็จแล้วเป็นไงต่อลูก
ง จิ้งจกมากินแมลง
มีจิ้งจกมากินแมลง
ไม่ใช่ตุ๊กแกเหรอ
จิ้งจกตุ๊กแก ต่อไปค่ะเป็นไงต่อ
แมว
แม
แม
ว
ว
แมวก็มา
สุนัข
สุนัขมาอะไรคะ
มากัดแมว
สุนัขก็มาทำร้ายแมวต่อไป
เด็ก เจ้าของแมว
อันนี้เด็กเป็นเจ้าของแมวก็มาตี
แล้วก็เด็กลูกเจ้าของหมา
หมา ต่อไปใครมา
เจ้าของหมา
เด็กเจ้าของสุนัขเด็กคือเจ้าของหมานะคะ สุนัข ก็มาทำร้าย เด็กเจ้าของแมวเป็นไงต่อคะ
พ่อเด็กเจ้าของแมวพ่อเด็กเจ้าของแมว
เด็กคนนี้ก็ไปบอกใคร บอกพ่อนะคะเด็กเจ้าของแมวก็ไปบอกพ่อ นะคะบอกพ่อพ่อก็มาทำไมคะ
ตีก็มา
พ่อก็มา
เด็ก
ทำร้ายคนนี้
เจ้าของ
เสร็จแล้ว
เด็กเจ้าของสุนัข
พี่ชาย
เจ้าของ พ่อเจ้าของ
ของเจ้าของสุนัขก็มา
ทำร้าย
ทำร้ายนะคะเสร็จแล้วเป็นไงต่อคะ
พ่อก็ทำร้าย
พ่อก็ทำร้ายคืน แล้วทำไมมันเกิดอะไรอีกทำไมมันเยอะจังเลยคนทีนี้ เสร็จแล้ว ก็ชุลมุนกันใช่ไหมคะตีกันแบบยกพวกตีกันเลยนะคะแสดงว่า พวกเขา ได้มีการไต่สวนกันไหม ได้มีการคุยกันไหมลูกไม่ อันนี้แหละค่ะมันสำคัญเลยถ้าไม่คุยกันเห็นอะไรปุ๊บวิ่งกระโจนเข้าไปใส่ แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแบบนี้ใช่ไม่มีเหตุผลอะไรอีกคะที่จะให้เกิดความไม่มีเหตุผลหรือทะเลาะวิวาท ต้องถามก่อน อะไรอีกที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท เป็นไงอีกคะ แสดงว่าเด็กหรือคนกลุ่มนี้ มีสติไหม
ไม่
เขาเรียกว่าขาดสติใช่ไหมคะ เห็นอะไรไม่ได้ต้องวิ่งเข้าไปทำร้ายทันทีใช่ไหมคะที่มีการไต่สวนทีนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำเป็นงานกลุ่มนะลูกนะนี่หัวข้อนี้เลย อ่านสิลูก
เราจะทำอย่างไรไม่ให้ทะเลาะกัน
เราจะทำยังไงไม่ให้ทะเลาะกันเหตุการณ์แบบนี้ยังถึงเชื่อม โยงได้ถึงเหตุการณ์ในห้องด้วยนะคะ การทะเลาะกัน เห็นเพื่อนคนนั้นทำร้ายเพื่อนคนนี้ก็มายกโทษคืนกัน ในห้องเราแหละเกิดเรื่องนี้ก็คือในห้องเราทั้งนั้นครูก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาให้ดู ว่าทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลที่สำคัญ ช่วยกันคิดหน่อยว่าจะทำยังไงนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคุณครูมีกระดาษให้นะคะแจกกระดาษให้หนึ่งแผ่นแล้วนักเรียนก็ช่วยกันคิดนะคะ
ไว้เขียนคนเดียว
เขียนคนเดียวไม่ได้ลูกต้องช่วยกันช่วยกันนะคะช่วยกัน
ได้แล้วจ้า
ช่วยกัน เอาไปข้างหลังเลยค่ะไปข้างหลังเลย ช่วยกันคิดนะคะ ให้เวลาแค่5 นาที
อย่าไปนั่ง
ได้ มีสีเดียวค่ะมีสีเดียว แดงหันหน้ามาหันหน้ามาค่ะช่วยกันคิดค่ะ ค่ะเขียนหัวข้อไว้ด้วยลูก ทำไงต่อคะข้อต่อไปลูกเอาให้ได้เยอะที่สุดเหลือเวลาอีก3 นาทีบ๊ายบายนะคะ เหลือเวลาอีก3 นาที
ไม่มีเหตุเขียนเลย ไม้หันอากาศ
อะไรลูกแม่หันอากาศ
งองู
เก่งมากค่ะเก่งมากช่วยกันแบบนั้นแหละลูก
ไก่ ตาไปนี่เขียนเละกันสิ
ขอให้พอขอให้พอ ขอให้พอนะคะ
เรา และกัน
อีกสักข้ออีกสักข้อลูก
เราจะไม่ ครูบอกว่า ขีดไม่ตรงก็ไม่เป็นไร
ค่ะไม่ตรงก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้ได้เยอะๆใช่ให้เพื่อนอ่านออกคนที่ออกไปนำเสนอต้องอ่านออกด้วย
ต้องได้นำเสนอ เราจะเป็นเพื่อนกัน รอเรือ
อะไรลูก เพื่อนบอก จีเมลบอกแล้ว
รอเรือ ไม่ใช่ ทำร้ายชีวิต
รอเรือจีเมลบอกว่ารอเรือใช่ไหมลูกรอเรือ อะไรอีกจีเมล
สระอา
มีคนเก่งอยู่ในกลุ่มแล้วสระอา
ทำร้ายอย่างไม่มี
ได้กี่ข้อแล้วลูก อีกสักข้ออีกสักข้ออีกสักข้อลูก เหลือเวลาอีก2 นาที
เราจะทำอย่างไรไม่ให้ทะเลาะกัน แดงหน่อย
กลุ่มนี้ได้กี่ข้อแล้วเอ่ย
ห้าข้อ
โอ้ได้5 ข้อแล้วเก่งเก่งเก่งเอาอีกสักข้อดีไหม
เราจะ ไม่ทะเลาะกันไม่
พูดกันเพราะๆพูดกันเพราะๆเดี๋ยวจะเป็นเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียว
เรา
พร้อมแล้วกลุ่มหนึ่งออกมาเลยลูกมานำเสนอเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนก่อนลูก สวัสดีก่อน นำเสนอเลยลูก
เราจะไม่
ทบทวนหัวข้อด้วย เรา
เราจะทำ อย่างไรไม่ให้ทะเลาะกัน ข้อหนึ่ง มีเหตุผล ข้อสอง เชื่อฟังกัน
ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ กลุ่มต่อไปลูกกลุ่มต่อไป อย่าลืมนะคะมีคะแนนกลุ่มด้วย กลุ่มพีพีคุยกันคุณครูก็จะหักคะแนนกลุ่มพีพี ไม่ได้ยินค่ะเสียงปรบมือเอาใหม่
เราจะทำอย่างไร ไม่ให้ทะเลาะกัน ข้อหนึ่ง ทะเลาะไม่มีเหตุผล ข้อสอง ทำร้ายแบบ ไม่มีเหตุผล
ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะกลุ่ม3ค่ะ กลุ่ม 3
เอา สามไปแม่
เชิญค่ะ
ไม่ให้ทะเลาะกัน ข้อหนึ่ง เราต้องมีสติข้อสองเราต้องมีเหตุผล
ปรบมือให้เพื่อนหรือยัง กลุ่มต่อไปค่ะเชิญกลุ่มต่อไปค่ะ
เราจะทำอย่างไรไม่ให้ทะเลาะกัน ข้อหนึ่งเราจะพูดกันดีๆ
ดังๆหน่อยลูก
พูดกันดีๆ ข้อสามฉันจะขอโทษให้ได้ไหม ไม่ ตีกัน
อยากจะให้นักเรียนช่วยครูสรุปนะคะ ว่าทำอย่างไรเราจะไม่ทะเลาะกันคะทำยังไงดีคะ คุยกันให้รู้เรื่อง เก่งมากค่ะ คุยกันก่อน ให้รู้เรื่องรู้ราวก่อนนะคะ ทำยังไงอีกเอ่ยถึงจะไม่ทะเลาะกัน
ไม่พูดมึงกูครับ
นี่แหละสิ่งสำคัญคือคำหยาบใช่ไหมคะ ไม่พูด มึง กู หรือคำหยาบนั่นเอง อะไรอีกลูก
เราจะต้องมีความเคารพกัน
อ้าวเก่งมากค่ะ ต้องเคารพกัน
ต้องให้อภัยกัน
สุดยอดค่ะ ให้อภัยกัน
เราต้องมีเหตุผล
มีเหตุผล
เราต้องให้อภัยกัน
ให้อภัยไปแล้วทำไงอีก
เราต้องแบ่งปันกัน
สุดยอดค่ะ แบ่งปัน แบ่งปันอะไรเอ่ย แบ่งปันสิ่งที่ดีๆ อย่างเช่น
เราต้องช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันนั่นเจ็ดช่วยเหลือกัน
เราต้องขอโทษกัน
ถ้าสมมติว่าคนใดคนหนึ่งได้เจ็บเราต้อง
ช่วยเหลือ
รู้จักขอโทษ
เดี๋ยวนะก็เรา
นักเรียนรู้ไหมการขอโทษนี่เป็นการลดทิฐิในตัวเอง ทิฐิก็คือความรุนแรงในตัวเองนะคะ ก็คือความยิ่งใหญ่ในตัวเองนั่นแหละคือทิฐินะคะ รู้จักไปขอโทษคนอื่นนะคะ ต้องอะไรอีกคะ 9เห็นคนบาดเจ็บ ต้องช่วยเหลือใช่ไหมลูก
ครับขออนุญาตไปก่อน
ยังครับ ยังครับใกล้จบแล้ว
อย่า
สุดท้าย
ครับ
อันนี้คือสรุปสุดท้ายค่ะ
เราต้องช่วย
คุณครูอยากจะให้นักเรียน เขียน ข้อคิดของนักเรียนหรือว่า เอาเป็นว่าทำยังไงนักเรียนถึงจะไม่ทะเลาะกับเพื่อน เขียนมาให้ครูสักหนึ่งข้อไม่เอาเยอะลูกตัวหนังสือสวยๆสักหนึ่งข้อ เขียนเสร็จส่งแล้วก็กลับห้องเลยเข้าใจเนาะ
เอาข้อหนึ่งเหรอครับ
ครับเอาข้อเดียว
ไม่ต้องเอาตามนั้นเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะคิดเองได้เลย
เพราะเป็น